สวัสดีครับ HatchTag ฝรั่งไทยแท้ๆครับทุกคนคือวันนี้ครับทุกคนแฮทเนี่ยจะเอาพี่สาวของแฮทแล้วเมียของพี่สาวของแฮทมารีวิวโฆษณาไทยที่เกี่ยวกับตุ๊ดนะครับ ดูว่าเขาจะมี reaction ยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ
Hi.
Hi. Like that, right?
What are you doing?
These are the hearts that they do. Try
Ah.
it.
Ah, hi.
Cute. Okay, let's watch this.
คุณสาคร สมัครตำแหน่งพัฒนาชุมชนยั่งยืนนะ
ครับ
ไหนลองบอกเหตุผลซิว่าทำไมผมถึงต้องรับคุณเข้าทำงาน
คือหนู ผมเป็น
เป็นใช่ไหมเรา
คือค่ะ หนูเป็นตุ๊ด
แล้วที่อื่นเขาว่าไง
เขาไม่รับค่ะ
Hmm.
โอเคครับขอบคุณที่แวะมา
ขอบคุณค่ะ
และจะเริ่มงานได้เมื่อไหร่ คุณรู้ไหม เหตุผลอะไรที่ผมรับสาครเข้าทำงาน
แป๊บนะคะ
เพราะเขาไม่เหมือนคนอื่น เลยถูกตัดสินจากภายนอก
พร้อมค่ะ
Hmm.
สวัสดีค่ะ
That's freaking funny.
สาคร ไม่มีใครมาแล้วมั้ง
มาแล้วครับพี่น้อง หมอลำมวนซืนมาหอดบ้านท่านแล้วเด้อครับเด้อคนอีสานบ้านเฮาต้องหมอลำซิ่ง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 
เขายิ่งต้องพิสูจน์ตัวเอง
ไปแล้วเด้อ
ต้องทุ่มเท
เกษตรผสมผสานมามามาฟังเด้ออายเด้อประโยชน์หลายหลายทำกันได้ทุกๆบ้า
ต้องทำด้วยใจ
มาฟังนะ คุณตาว่างบอ
บ่ว่าง
ว่างเนาะพอดีว่ามีโครงการดีๆมานำเสนอค่ะเป็นโครงการเกี่ยวกับเกษตรผสมผสาน
Oh my
ตาออกมาดู
ตาบ่อยู่
อยู่กับตาสองคนเตะ
อือ
แม่ไปสาย หนูซื้อหยัง
ยิ้ม
ซื้อยิ้มแล้วคือไปเห็นยิ้มเลย เอ้
Hmm.
ใส่ยิ้มกันดู
หิว
หิว
มึงมาหลอกอย่างเล็กน้อย ออกไป
กินตำบักหุ่งบ่
บ่กิน
กิน
ตลาดอยู่ใส
ถามให้หยัง
สิไปซื้อเคียง
ซื้อเฮ็ดหยัง
แล้วบอกพริกเด
คุณเด้
อุ้ย บักนาวเด
คุณ
พริก tomato ตา ปลาเนน เป็นไหน
แม่เฮ็ดแซ่บกว่า
อ่ะซิมอีก tear นึง เด้ยิ้มแล้วมักหวานกับว่าบอก <laughs> อ่ะไหนซิมอีก อ้าม
That's cute.
ตา ว่าหันขอโทษเด้อ ใจห่อนไปจักหน่อยอ่ะ
ตกลงโตมาเฮ็ดหยังอยู่นี่
ว่าสิมาส่วนไปฟังเรื่องเกษตรผสมผสานเด้ แห่งหนูไม่เห็นเฮี้ยนตาเฮ็ดหนูแห่งเสือค่ะว่ามันดีอีหลี บักพริกกะมีบักนาวกะมี ปลากะมีให้กินไก่กะมีให้กินแถมยังมีควายตัวบักใหญ่อีกแม่ตา คันเฮี้ยนอื่นเฮ็ดได้คือเฮี้ยนตานี่มันก็คงสิดีอ่ะ แต่ก็สร้างมันเถอะ คงมีไผเชื่อดอก
เป็นหยัง
เพราะหนูเป็นแบบนี้มั้ง
เป็นแบบนี้ก็ตาฮักเด้ล่ะ
บ่มีผู้ใดอยากฟัง แล้วโตยังอยากเฮ็ดงานนี้อยู่บ่
ว่าไง คุณยังอยากทำงานนี้อยู่ไหม
ทำค่ะ
พอผู้ใหญ่ ซอยแหน่
และเหตุผลสุดท้าย
สวัสดีค่ะ
คนที่ทำด้วยใจ
รู้สึกตื่นแล้วกะตันไปเบิดโตเลยค่ะ
ใครจะไม่เห็นคุณค่า
กะเฮามาฟังกันดีกว่าเนาะค่ะว่าเกษตรผสมผสานคืออหยัง
That was cute.
Okay. Shut up. I cried.
<laughs> It's okay. I cried on the inside. That was really good though.
I'm a crier.
That was cute. You are a crier. Especially Thai commercials, they make you feel all the feelings.
You guys have to pick other things for us to watch, though.
สวัสดีครับ How do I say it better though?
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
I'm just saying.
ค่ะค่ะ like a K sound.
สวัสดีค่ะ